สวัสดีครับทุกๆท่าน วันนี้นายโชติก็จะเอาเรื่องราวของท่านนายพราน J.A. Hunter มาเล่าสู่กันฟังต่อนะครับ วันนี้นั้นก็จะเป็นเรื่องราวของนักล่าเสือมือเปล่า ชาญคอตตา เป็นเรื่องราวชีวิตและความตายของท่านนายพรานผู้ยิ่งใหญ่ อีกคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเนื้อหาในหนังสือของท่าน J.A. Hunter นั้นมีอยู่ว่า ในระหว่างที่ผมกำลังติดตามข่าวของการลักลอบล่าช้างป่าอยู่นั้น มันก็มีเวลาว่างๆอยู่ด้วย และผมก็ได้เห็นเสือดาวเข้าในบริเวณใกล้ๆกันนั้น มันกำลังใช้ชีวิตของมัน ท่ามกลางธรรมชาติที่มันคุ้นเคย ซึ่งมันก็ทำให้ผมนึกไปถึงเรื่องเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นมาเมื่อไม่นานมานี้ขึ้นมาได้ ผมจึงจะขอโอกาสทุกๆท่าน เพื่อที่จะพูดถึงชายคนหนึ่ง ที่มีชื่อว่า ชาญคอตตา เขานั้นดูเหมือนเป็นยักษ์ในหมู่มนุษย์เรา เพราะว่าเขามีรูปร่างที่สูงใหญ่ และก็มีอุปนิสัยที่กล้าหาญผิดแผกไปจากคนอื่นมากๆ เมื่อหลายปีก่อนหน้านี้ ก็ก่อนปี 2500 ขึ้นไปนะครับ เขาเป็นผู้ชายชาวโอกลาโฮมา เขาได้มาที่เคนยา ซึ่งในตอนนั้นเรารู้จักกันในชื่อของแอฟริกาตะวันออก ก่อนหน้านี้ตอนที่เขาอยู่ที่อเมริกาเขาเคยเป็นนายอำเภอในแถบทุ่งข้าวโพดที่มีสภาพกันดารอยู่พอสมควรเลย เขาจึงมักจะต้องพกปืนลูกโม่อยู่เสมอ และเขาก็สามารถยิงมันได้อย่างแม่นยำมาก และปกติเขาก็มักจะถือกระบองเหมาะๆเอาไว้ในมือด้วย ซึ่งมันก็ทำให้ผมนึกไปถึงกระบองของยักษ์ในเรื่อง Jack the Giant Killer หรือว่าแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ และใครก็ตามที่ทำให้เขาไม่พอใจก็คงจะได้รับรอยแตกที่กะโหลกไปบ้างไม่มากก็น้อยอย่างแน่นอน คอตต้านั้นเขาสูง6ฟุต4นิ้วหรือว่าราวๆ193เซนติเมตร และมักจะสวมกางเกงขายาวสีกากีหลวมๆ แขนและขาอันใหญ่โตของเขานั้นมีรอยแผลเป็นจากการถูกสิงโตและเสือดาวขย่ำเอาไว้เป็นจำนวนมาก และข้อนิ้วอันใหญ่โตของเขานั้นมันก็ดูโดดเด่นราวกับปุ่มโปนที่เป็นเปลือกตาของเจ้าจระเข้ ซึ่งนั่นก็เป็นรูปร่างคร่าวๆของเขา ตอนที่ผมได้พบกับเขาเป็นครั้งแรก ที่ทำการไปรษณีย์ที่พาร์คแลนด์ชานเมืองเล็กๆของกรุงไนโรบี อันเป็นที่ที่เขาอาศัยอยู่กับลูกสาวแสนสวยทั้ง6คน และก็ลูกชายอีก2คนของเขา ซึ่งก็คือบัตและก็ไม้ด้วย ครอบครัวนี้ได้ก่อตั้งธุรกิจที่ดีมากของยุคขึ้นมาครับ ก็คือการจัดเตรียมการท่องซาฟารีให้กับนักท่องเที่ยวทั้งหลายนั่นเอง และในการนัดหมายในยุคนั้นเราก็จะดำเนินการกันทางโทรเลข ซึ่งปัญหาส่วนใหญ่ของงานแบบนี้ก็คือ เสมียนผู้ที่คอยรับติดต่องานนี้นี่เองครับ ก็คือเราจะหาคนที่รับงานแล้วก็ประสานงานได้อย่างลงตัว รวมถึงสามารถต่อรองราคากับลูกค้าดีๆได้ยากมากจริงๆ ด้วยเนื้องานที่ต้องพบปะและเข้าปะทะกับสัตว์ป่า คอตต้าเขาก็ทำงานนี้ ก็เพื่อให้เป็นไปตามความต้องการของลูกค้าที่พยายามจะเข้าใกล้พวกสัตว์ร้ายอย่างเสือดาวให้ได้ด้วยแล้ว มันก็เลยทำให้มีอยู่หลายต่อหลายครั้งเลย ที่ชาญ จะต้องเข้าต่อสู้ในระยะประชิดแบบตัวต่อตัวกับเจ้าเสือดาว เขาเกลียดสิ่งมีชีวิตที่สวยงามแต่ดุร้ายเหล่านี้ โดยเขามักจะบอกผมมาว่า พวกมันนั้นว่องไวมากจอก และกรงเล็บของพวกมันนั้นก็เป็นเหมือนกับใบมีดโกนเลยทีเดียว แต่ว่าราคาของมันก็สูงมากด้วยเหมือนกัน เขาเล่ามาว่าในการออกล่าเสือดาวครั้งแรกของเขานั้น เขาโชคดีที่ได้ซากหมาบ้านตัวหนึ่งมา ที่มันบังเอิญตายลงในวันนั้นเข้าพอดี เนื้อสุนัขหรือว่าเนื้อหมานั้นเป็นสิ่งที่เสือดาวไม่อาจจะต้านทานและอดทนได้ มันสนใจเนื้อหมาชนิดนี้มาก แม้ว่าส่วนใหญ่แล้ว พวกเสือดาวจะชอบหมาที่ยังเป็นๆอยู่มากกว่าที่ตายไปแล้วก็ตามที แต่ครั้งนั้นก็เป็นเพราะว่ามันมีหมาตายอยู่โดยบังเอิญอยู่แล้ว คอตต้าหรือว่าชาญคอตต้านี่ ก็เลยใช้มัน ผูกเชือกล่ามซากหมาเอาไว้กับกิ่งเตี้ยๆของต้นไม้แล้วก็ซุ่มรอมันอยู่ในเวลากลางวัน เจ้าเสือดาวเข้าหาเหยื่อจริงๆครับ มันได้กลิ่นแล้วแล้วก็ตามสายลมมา มันมาโผล่ขึ้นที่พุ่มไม้ไม่ห่างนัก มันเป็นเสือดาวที่มีสีซีดจางกว่าปกติไปแล้ว โดยที่มันก็ยังมีทีท่าระวังตัว ระวังระแวงสงสัยในอาหารมื้อนี้อยู่ ว่าจะมีอันตรายอะไรรอคอยมันอยู่หรือไม่ เจ้าเสือดาวจึงได้เดินวนเวียนไปเวียนมาไปรอบๆเหยื่อของมันก่อน ยังไม่ยอมเข้าหาในทันที มันเดินไปเดินมาอยู่หลังพุ่มไม้ ซึ่งเมื่อเรามองตามไปแล้วก็แทบจะไม่เห็นอะไร เพราะว่าลวดลายบนผืนหนังของมันนั้นช่วยพรางตาเอาไว้ได้เป็นอย่างดี เจ้าเสือดาวเดินย่องเข้ามาจนใกล้กับที่ซ่อนของคอตต้ามากแล้ว แต่มันก็ยังไม่รู้ว่าเขาหลบอยู่ตรงนั้น จนกระทั่งกระแสลม เริ่มเปลี่ยนทิศ มันพัดพาเอากลิ่นจากคอตต้าเข้าหาเสือ และเจ้าเสือดาวนั่นมันก็ย่อขาลงเหมือนกำลังจะพุ่งตัวกระโจนออกไป ทุกๆอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว แต่แทนที่คอตต้าเขาจะยิงมัน เขากลับก้าวเท้าเข้าหามัน แล้วก็คว้าจับเข้าที่ขาหลังของมัน ก่อนที่มันจะย่อตัวลงไปจนถึงจุดต่ำสุด ก่อนที่การกระโดดจะเป็นไปได้ในเสี้ยววินาทีต่อไป เจ้าเสือส่งเสียงคำรามลั่นขึ้นทันที แต่ความแข็งแกร่งอันยิ่งใหญ่ของคอตต้าและแขนอันทรงพลังของเขาก็จับหมับมันเอาไว้แน่น เจ้าดาวใช้กรงเล็บที่เหลืออยู่หันมาตะกุยตบเข้าใส่เขา ในขณะที่คอตต้าก็กอดรัดแล้วก็เลื่อนวงแขนกับฝ่ามือขึ้นไปคว้าคอ และก็หลอดลมของเจ้าเสือดาวเอาไว้ได้ ตอนนี้ขาหลังของเจ้าดาวนั้นเป็นอิสระแล้ว และมันก็ใช้ขาหลังนั้นกางเล็บสางตะกุยเข้าใส่คอตต้าเข้าต่อไป แต่มันก็ทำอย่างนั้นอยู่ได้ไม่นานนัก ครู่หนึ่งเจ้าเสือดาวตัวนั้นมันก็ถูกรัดคอจนตายไป ปากของมันนั้นอ้าจนสุดเห็นเขี้ยวขาวยาวอย่างชัดเจน คอตต้านั้นนิ่งอยู่ตรงนั้นจนหายเหนื่อย แล้วก็รอคอยต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง จนเวลาผ่านไปอีกพักใหญ่ๆ ก่อนที่เขาคิดว่าเขากำลังจะกลับแล้ว ก็ได้มีเสือดาวตัวใหม่เข้ามาอีก ซึ่งเจ้าตัวนี้มีสีสันสดใสมากกว่าตัวแรกอีก มันเข้าหาซากหมาอย่างไม่ลังเลใจอะไรเลยด้วย ซึ่งคอตต้าก็สังหารมันได้ด้วยกระสุนเพียงนัดเดียว ซึ่งเจ้าเสือดาวทั้งสองตัวนี้ก็ตายห่างจากกันไปในเวลาแค่ 30 นาทีเท่านั้น เพียงไม่กี่วันหลังการเผชิญหน้าครั้งนี้ ระหว่างที่คอตต้ากำลังเดินสำรวจป่า เดินผ่านพุ่มไม้ เขาก็ถูกซุ่มโจมตีโดยเจ้าเสือดาวขนาดไม่ใหญ่มากนัก และก็ดูราวกับว่ามันเป็นการโจมตีเพื่อแก้แค้นให้กับเสือดาวสองตัวก่อนหน้านี้ ครั้งนี้เป็นเจ้าเสือดาววัยรุ่นสองตัว ที่พุ่งเข้ามาหาเขาจากตำแหน่งที่ซ่อนอยู่บนต้นไม้ ไม่มีเวลาตักเตือนหรือว่าเตรียมการใดๆ เจ้าดาวทั้งสองตัว เข้าโจมตีพร้อมๆกันเพื่อทำการฉีกร่างของคอตต้า ในเสี้ยววินาทีนั้นเขาตัดสินใจเหวี่ยงปืนไรเฟิลลงพื้นไปด้วยตระหนักได้ดีว่ามันไร้ประโยชน์แล้วในเวลาแบบนี้ เพราะเขานั้นไม่มีเวลาที่จะยกปืนขึ้นประทับก่อนที่จะยิงได้อีกแล้ว เขาใช้มือยกขึ้นเพื่อปิดป้องส่วนบนของร่างกายในขณะที่เจ้าเสือทั้งสองนั้นเข้าถึงตัว แล้วทั้งสามชีวิตก็กลิ้งล้มลงไปกับพื้น ด้วยกำปั้นและกรงเล็บ พร้อมด้วยเสียงคำรามของทั้งสองฝ่ายอันดังลั่น แล้วระหว่างการชุลมุนนี้คอตต้าก็ได้จังหวะถีบเจ้าตัวหนึ่งกลิ้งออกไปแล้วก็สามารถคว้าคอของเจ้าดาวตัวหนึ่งเอาไว้ได้ มืออันใหญ่โตของเขาบีบกำรอบแล้วก็ชูมันขึ้น จนแรงดันอัดทะลักเห็นดวงตาของเจ้าเสือดาววัยรุ่นนั้นเต็มไปด้วยเลือด แล้วก็ ทะลักไหลโกลกออกมาตามแขนขาของคอตต้า เจ้าเสือดาวอีกตัวหนึ่งลุกขึ้นยืนตั้งหลักกลับแล้วก็กระโดดหมายขึ้นจะเกาะฝังเล็บบนหลังของคอตต้าในทันที แต่ว่าการกระทำแบบนั้นของมันก็พลาดไปเพราะว่าคอตต้าเขาก้มลงเพื่อที่จะเค้นมือบีบคอเจ้าเสือตัวแรกเข้าพอดี เมื่อเขาโน้มตัวไปข้างหน้าเจ้าเสือทางด้านหลังที่กระโจนเข้ามาจึงพลาดเป้าไป และมันก็พลาดอีกครั้งด้วยการถูกคอตต้าเหยียบและก็ก้มลงไปคว้าคอมาอีกตัวหนึ่ง ตอนนี้เขาจับเจ้าสัตว์ร้ายทั้งสองตัวไว้ที่คอด้วยฝ่ามือที่แน่นหนา เขาโน้มตัวบีบกดฝ่ามือลงบนคอหอยของพวกมันทุ่มเทพลังทั้งหมดลงไปตามแขนอันล่ำสัน ในขณะที่กรงเล็บทั้ง8ของเจ้าเสือกำลังตะกุยกรีดอยู่ตามเนื้อตัวของเขา เขาทั้งบีบและกดกระแทกใส่คอของพวกมันต่อไป มันเป็นการต่อสู้ที่หมายเอาชีวิตของกันและกันซึ่งถ้าหากว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพลาดฝ่ายนั้นก็จะต้องสังเวยด้วยชีวิต เมื่อเจ้าเสือทั้งสองเริ่มอ่อนแรงลงคอตต้าก็เริ่มจับเอาหัวของเจ้าเสือดาวทั้งสองตัวมากระแทกกันเอง จากบนพื้นดิน แล้วก็จับมันยกชูขึ้นไปในอากาศแล้วจับกระแทกไปอีกหลายครั้งแล้วก็จับมันฟาดกระแทกเข้ากับต้นไม้ใกล้ๆนั่นด้วย แขนและขาอันใหญ่โตของคอตต้าซึ่งตอนนี้เสื้อผ้าที่เคยมีนั้นก็ขาดรุ่งริ่งไปหมดแล้ว ทั้งเศษผ้าพวกนั้นก็ยังโชกชุ่มไปด้วยเลือดของทั้งสองฝ่าย ซึ่งนับตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงจุดนี้ก็เป็นเวลาจริงๆร่วมๆ2 นาทีเห็นจะได้ แต่สำหรับคอตต้าแล้วเขาบอกว่ามันดูเหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานมากๆเลยทีเดียว ผู้ติดตามชาวพื้นเมืองที่มาด้วยกันกับคอตต้าด้วยซึ่งเขานั้นได้หนีไปในทันทีที่เห็นเสือดาวทั้งสองตัวพุ่งเข้าใส่คอตต้า ตอนนี้เขาได้กลับมาแล้ว เมื่อเสียงของการต่อสู้ยุติลง สีหน้าและท่าทางและดวงตาของเขานั้นบอกได้ถึงความประหลาดใจและความหวาดกลัวในการต่อสู้ที่ไม่เหมือนใครที่เขาเคยได้เห็นมาก่อนหน้านี้ เจ้าเสือดาวสองตัวกับผู้ชายในระยะใกล้ขนาดนั้น มันเป็นไปได้ยากเหลือเกิน แม้ว่าจะมีปืนไรเฟิลดีๆอยู่ในมือ ถ้าหากว่าเขาช่วยกระสุนก็อาจจะโดนเข้าที่เจ้าเสือดาว หรืออาจจะโดนเข้าที่ตัวคอตต้าก็ได้ทั้งนั้น และผลมันก็เลวร้ายทั้งนั้น หรือไม่ก็อาจจะยิงไม่ทันจนเจ้าดาวพุ่งเข้าใส่ทุกๆคนได้อยู่ดี เพราะว่าเจ้าเสือดาวนั้นมันว่องไวมากจริงๆ และถ้าหากว่ายิงพลาดไปโดนคอตต้าให้ เรื่องราวมันก็จะใหญ่โตถึงขั้นติดคุกเอาได้ ซึ่งในที่สุดเจ้าเสือดาวทั้งสองตัวนั้นก็ได้ถูกบีบคอและก็ถูกฟาดตีไปจนตาย โดยที่คอตต้าเป็นฝ่ายที่ได้ไปต่อในเกมชีวิตที่ยาวไกล ในขณะที่ใครๆก็คิดว่าตอนนี้อย่างน้อยคอตต้าเขาจะต้องล่าถอยและก็พักผ่อนไปรักษาแผลก่อน แต่คอตต้าไม่ได้ทำอย่างนั้นครับ เพราะเมื่อบาดแผลถูกมัดเอาไว้ด้วยผ้าแบบลวกๆแล้ว เขาก็ออกเดินทางท่องเที่ยวสำรวจป่าต่อไป ไม่นานหลังจากนั้นชายผู้ยิ่งใหญ่คนนี้ก็ถูกโจมตีอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าคราวนี้เป็นเสือดาวตัวเดียว และเขาก็สามารถปัดมันออกไปด้วยปืนไรเฟิล แล้วก็ทำการยิงมันได้ในระยะเผาขน แม้ว่าเขาจะถูกเสือดาวตัวนี้ตะปบเข้าที่ใบหน้าและศีรษะ แต่เขาก็ได้รับบาดเจ็บไปไม่มากนัก รักษาตัวไม่นานก็หายดี แต่มันก็ทิ้งรอยแผลเป็นที่มองเห็นได้อย่างชัดเจนเอาไว้พอให้คิดถึงกัน การเสียชีวิตของคอตต้านั้นเป็นเรื่องที่น่าเศร้าครับ เมื่อเราพูดมาถึงตรงนี้ คือเขาไปยอมรับการท้าทายจากผู้คนที่ไม่ชอบเขาเข้า ด้วยการให้เงินรางวัลสูงมากสำหรับการให้คอตต้าเข้าไปถ่ายภาพแรดใหญ่ในระยะใกล้ เขาต้องการภาพในขณะที่แรดกำลังพุ่งเข้าชาร์จใส่ และคอตต้าก็รับงาน วันนั้นเจ้าแรดและคอตต้าได้เข้าไปอยู่ในสถานที่ที่มองเห็นกันและกันแล้ว ในระยะที่แรดมันได้เปรียบ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคอตต้าเขาคุกเข่าลงทันที แล้วก็เริ่มการบันทึกภาพในขณะที่เจ้าแรดกำลังเร่งความเร็วพุ่งเข้าหาเขา ผมเข้าใจว่ามุมมองผ่านช่องมองภาพของกล้องนั้นคือปัญหาสำคัญในวันนั้น คอตต้าเขาปล่อยให้เจ้าแรดวิ่งเข้ามาใกล้มากเกินไป โดยเขาคงจะคิดว่าเจ้านั่นยังอยู่ในระยะห่างเมื่อมองผ่านกล้องไป เขามีเวลาพอที่จะหยิบปืนไรเฟิลขึ้นมาและยิงเข้าใส่มัน แต่นอแรดก็พุ่งเข้าใส่เขาได้อยู่เหมือนกัน เขาไม่เคยหันหลังให้กับสัตว์ร้ายที่กำลังจู่โจมเข้ามาในชีวิตของเขาเลย ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตาม และในโอกาสนี้ก็ไม่มีข้อยกเว้นครับ เจ้าแรดนอนสงบนิ่งห่างจากร่างของคอตต้าไปเพียงแค่ไม่กี่ฟุต เนื่องจากว่ากระสุนของคอตต้านัดนั้นจับทะลุสมองของมันไปแล้ว การตายของคอตต้าเกิดขึ้นเมื่อหลายปีที่ผ่านมาแล้ว แต่จนกระทั่งถึงทุกวันนี้นะครับ พวกหัวหน้าชนพื้นเมืองหลายๆคน ก็ยังมาถามผมอยู่ว่า เพราะนักล่าผิวขาวผู้ยิ่งใหญ่ที่ชื่อคอตต้าเขาหายไปไหนแล้ว เพราะดูเหมือนว่าจะมีบางคนไม่เชื่อว่าเขาจะพลาดได้จริงๆ ลูกชายของคอตต้าทั้งสองคนถูกเลี้ยงดูมาด้วยประเพณีของพรานป่าอย่างใกล้ชิด และแท้ที่จริงแล้วไมค์และบัตก็กลายเป็นนักล่ามืออาชีพที่ยอดเยี่ยมได้ในเวลาต่อมา ซึ่งผมก็รู้จักและชื่นชมพวกเขาเป็นอย่างมาก ไมค์ก็เหมือนกับพ่อของเขาที่มีอารมณ์ขันอยู่ตลอดเวลา ไมค์มักจะกระตุ้นความตื่นเต้นให้กับลูกทัวร์ด้วยเคล็ดลับส่วนตัวของเขาเอง ในการเลียนแบบเสียงคำรามของสิงโตที่มันเหมือนจริงมากๆ ซึ่งพวกลูกทัวร์ลูกทริปที่ไร้เดียงสาก็จะนั่งตัวสั่นกันอยู่ในเต็นท์ด้วยความหวาดกลัวกันไป ส่วนกระทาชายนายบัตก็จะประทับทำรอยเท้าสิงโตปลอม ทำเป็นรอยทางเดินติดตามพวกลูกทัวร์ไปอยู่เสมอ เมื่อตอนที่พวกเขาเดินออกไปนอกเต็นท์ โดยเอาข้อนิ้วและส้นเท้ากดลงบนพื้นนุ่มๆ เพื่อสร้างรอยเท้าสิงโตปลอมๆขึ้นมา โดยที่ลูกทัวร์ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้โกรธเกรี้ยวอะไร เมื่อรู้ความจริงเหล่านั้นในภายหลัง เพราะว่ามันเป็นการดีอย่างหนึ่งที่จะได้ป้อมปรามพวกลูกทัวร์ที่โลดโผนเกินไป ให้อยู่ในความปลอดภัยที่ดีกว่า นะครับ ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องราวของยอดนายพรานในอดีต ที่ท่าน J.A. Hunter ได้ประสบพบเจอมา ถึงแม้ว่าท่านนายพราน ชาญคอตต้าจะไม่ได้บันทึกเรื่องราวไว้ด้วยตัวเอง แต่ท่าน J.A. ก็ได้เอาเรื่องราวของท่านคอตต้า มาเล่าเอาไว้ในหนังสือเล่มนี้ด้วย ซึ่งวันนี้เรื่องราวที่นายโชติได้เตรียมมานั้นก็ได้จบลงแล้วครับท่าน นายโชติขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ